สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 25 พฤศจิกายนนะครับพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคย วันนี้นะครับสาวกชาวนะครับนะฮะ สรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นวันนี้จะทำให้คุณ นะครับเลือดหงแดงของพวกคุณเนี่ยสูบฉีดแน่นอนนะครับ นั่งไว้ติดเก้าอี้แน่นอนวันนี้เรามีประเด็นร้อนที่พลาดไม่ได้นะครับแอดมินก็เรียบเรียงมาให้แล้วถึง3ประเด็นเน้นๆเลยนะครับ เรื่องแรกนะฮะเพชรเม็ดงามที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเจอวอร์ตันคนใหม่ซ่อนอยู่ในอะคาเดมี่สล็อตเตรียมเขย่าแดนกลางนะครับและสิ่งสำคัญแอดมินก็มีคลิปไฮไลท์ให้ได้ดูกันด้วยนะครับว่าเหมือนอดัมวอร์ตันตรงไหนนะครับเดี๋ยวแอดมินจะ ติดลิงก์คลิปการเล่นวิดีโอของเจ้าหนูคนนี้นะฮะไว้ที่ ปักหมุดนะครับใต้คลิปนี้นะฮะไปคลิกชมได้เลยส่วนเรื่องที่2นะครับลิเวอร์พูลเล็งลูกศิษย์ราคิติชเปิดวาร์ปลอกัสบูสตัสมิดฟิลด์ box to box สัญชาติอเมริกันที่หงแดงจับตาเข้าสู่แอนฟิลด์ปี 2026 นะครับ เรื่องที่3นะครับ breaking news ต้องเป็นเขาคำทำนายก้องโลกจากปากเจอร์เก้น คล็อปป์ชี้ชัดใครคือทายาทผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนต่อไปต่อจากอันเดอร์สล็อตนะครับ เดี๋ยวรอฟังนะครับว่าจะเป็นใครทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นนะครับจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์แล้วก็ร่วมเชียร์ไปด้วยกันกับช่องของแอดมินนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ ว่าแล้วเราไปจวดกันที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะจวดพี่น้องจวดช่วงนี้กูไม่ได้จวดเลย จวดกันที่ข่าวแรกจากสื่อของ Rising the Kop นะฮะ ลิเวอร์พูลเล็งลูกศิษย์ราคิติชเปิดวาร์ปลากัสบุสตัสมิดฟิลด์ box to box สัญชาติอเมริกันที่หงแดงจับตาเข้าสู่แอนฟิลด์ปี 2026 ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับกำลังเดินหน้าแผนเสริมทัพระยะยาวโดยล่าสุดมีรายงานว่าทัพหงแดงได้ส่งแมวมองจับตาฟอร์มการเล่นของรอกัสบูสตัสมิดฟิลด์ดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงในวัย 21 ปีนะครับของไฮดุสสปริต ในลีกโครเอเชียอย่างใกล้ชิดเตรียมพิจารณาดึงตัวเข้าสู่แผนงานของสโมสรในปี 2026 นะครับ การเคลื่อนไหวครั้งนี้ถูกเปิดเผยโดยโนเวิร์ดลิสนะครับเป็นสื่อของโครเอเชียที่ระบุว่าลิเวอร์พูลนะครับคือหนึ่งในสโมสรยิ่งใหญ่ที่ส่งแมวมองเข้าชมเกม เอเลสติกดาร์บี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับโดยมีชื่อของบูสตัสเป็นเป้าหมายหลักที่ต้องจับตา บูสตัสคือใครดาวรุ่งอเมริกันผู้มี DNA ลิทัวเนีย แม้ชื่อที่จะฟังดูแล้วเป็นลิทัวเนียนะครับแต่บูสตัสคือชาวอเมริกันโดยกำเนิดนะครับสัญชาติของเขาก็คืออเมริกันเขาเกิดที่เมืองโอคลาโฮมาปี 2004 ตอนนี้อายุ 21 ปีนะครับเคยติดทีมชาติสหรัฐอเมริกาอยู่ 21 ปีมาแล้ว สไตล์การเล่นนะครับถูกมองว่าเป็นมิดฟิลด์ในแบบฉบับ box to box ที่โดดเด่นทั้งเกมรุกและการวิ่งครอบคลุมพื้นที่อย่างมหาศาล ก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักของไฮดุสสปริตนะครับโดยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงถึง 12 เกมจาก 14 นัดในลีกฤดูกาลนี้ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาพร้อมสำหรับความท้าทายที่ใหญ่กว่าเดิม เคล็ดวิชาสแกนสนามจากอีวาน ราคิติช สิ่งที่ทำให้ดาวรุ่งรายนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับก็คือการที่เขาได้รับคำแนะนำโดยตรงจากอีวาน ราคิติชตำนานบาร์เซโลนาซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการด้านเทคนิคของสโมสร บูสตัสเปิดเผยกับทางด้าน CBS Sport นะครับว่าเขาใช้โอกาสนี้ในการซึมซับเคล็ดวิชาระดับโลก ผมแค่ถามรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจากเขา โดยเฉพาะเรื่องการสแกนมองรอบตัวและวิธีที่เขาเห็นในสนาม ผมจึงขอให้เขาสอนผมในทุกรายละเอียด เขาพาผมไปดูรายละเอียดที่เขาได้เรียนรู้ตลอดอาชีพการงานของเขา ผมรู้สึกขอบคุณเขามากสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามอบให้ มิดฟิลด์คนนี้ทิ้งท้ายถึงคุณสมบัติของตัวเองด้วยว่าเขาคือผู้เล่นที่สารพัดประโยชน์ วิ่งครอบคลุมพื้นที่ ชนะการดวล และพร้อมจะเล่นในทุกตำแหน่งเพื่อช่วยทีม สรุปนะครับหากลิเวอร์พูลตัดสินใจเดินหน้าดีลนี้จริง นี่ก็จะเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าจับตาในแผนระยะยาวเพื่อยกระดับแผงมิดฟิลด์ของหงส์แดงอย่างแน่นอนนะครับ ถึงกับต้องส่งแมวมองไปดูฟอร์มนะครับ คงยังไม่ซื้อหรอกนะฮะ ก็ต้องดูฟอร์มกันยาวๆนะครับ อาจจะเป็นฤดูกาลหน้านะครับ มีโอกาสนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะ ก็เป็นหนังสือของ Anfield Watch นะครับ ด่วนลิเวอร์พูลพบเพชรเม็ดใหม่นะครับ เม็ดงามที่แอนฟิลด์ โดย มีสไตล์การเล่นคล้ายคลึงกับอาดัมวอร์ตันเลยนะฮะ ซ่อนอยู่ในอาคาเดมี่สล็อตเตรียมเขย่าแดนกลาง ต้องการกระแสข่าวที่ลิเวอร์พูลกำลังไล่ล่ามิดฟิลด์โปรไฟล์เด่นอย่างอาดัมวอร์ตันเพื่อมาเติมเต็มมิติแดนกลางที่ขาดหายไป แต่ความจริงที่น่าตื่นเต้นคือ หงส์แดงอาจมีนักเตะพรสวรรค์พิเศษในแบบฉบับเดียวกันกับวอร์ตันซ่อนอยู่ในอะคาเดมี่ของสโมสรแล้ว นี่คือโอกาสทองของอาร์เนอร์สล็อตนะครับที่จะประหยัดงบก้อนโต และปลุกปั้นสตาร์คนใหม่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ปัญหาที่ขาดหายลิเวอร์พูลโหยหามิดฟิลด์ progressive ปัญหาหลักของแดนกลางลิเวอร์พูลในเวลานี้คือการขาดมิติในการขับเคลื่อนเกมไปข้างหน้า progressive อย่างต่อเนื่องแม็กอลิสเตอร์เก่งเทคนิค แต่ไม่ใช่สายทำลายแนวรับด้วยการจ่ายบอลกราเฟนแบกพาบอลขึ้นหน้าไปได้ดี แต่ขาดความแม่นยำในการเปิดเกมรุก สล็อตต้องการผู้เล่นที่มีชั้นเชิงสูง สามารถทำลายแนวรับคู่แข่งด้วยการจ่ายบอลที่เฉียบคม คล้ายกับติอาโก อาคันโทราในช่วงฟอร์มพีคสุดขีด เปิดตัวอัญมณีซ่อนรูปไฮเดนเมเร่โฮม เรากำลังพูดถึงไอเดนเมเร่โฮมนะครับมิดฟิลด์ในวัย 17 ปี ดาวเด่นจากชุด U18 ปี ซึ่งตัวเลขเชิงลึกของเขาบ่งบอกชัดเจนว่านี่แหละคือคำตอบที่ตามหา นักเตะคนนี้นะครับมีสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับอดัมวอร์ตันอย่างน่าทึ่ง โดยเฉพาะความสามารถในการทำลายแนวรับคู่แข่ง ด้วยการจ่ายบอล สถิติของเขานะฮะ จ่ายบอลขับเคลื่อนเกมรุก 14.96 ครั้ง ต่อ 90 นาทีนะครับ ซึ่งสูงสุดในบรรดากองกลางนะครับ หัวใจของการนำเกมรุกไปข้างหน้า การจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายนะฮะที่ 13.56 ครั้ง ซึ่งเป็นอันดับที่ 3 สร้างโอกาสเข้าทำในพื้นที่อันตราย พลังงานและเกมรับสุดโหด นอกจากเกมรุกที่สร้างสรรค์แล้วนะครับเมอร์รี่โฮมยังมีคุณสมบัติที่สล็อตจะหลงรักนั่นคือความเข้มข้นและพลังงานที่เหลือล้น แย่งบอลในแดนคู่แข่งสูงถึง 4.91 ครั้งต่อ 90 นาที ดวลตัวต่อตัวเกมรับชนะสูงถึง 63.6% ตัดบอลเฉลี่ย 3.74 ครั้งต่อเกม ด้วยคุณสมบัติพิเศษทั้งเชิงรุกและเชิงรับทำให้มาริโฮมเป็นนักเตะโปรไฟล์ที่ลงตัวที่สุดสำหรับยุคของอาร์เนอ สล็อตอย่างยิ่งยวด การผลักดันเขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่จึงไม่ใช่แค่เรื่องของเวลา แต่มันคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำเพื่อเติมเต็มจิ๊กซอว์ที่ขาดหายไปในแดนกลาง ก็ แฟนๆอยากจะเห็นคลิปนะฮะเดี๋ยวแอดมินจะ ติดปักหมุดไว้ให้นะครับไปดูเลยนะมันผมไปดูแล้วนะครับมันก็คล้ายจริงๆนะครับแต่ว่าอายุยังน้อยเลยนะครับอายุ 18 ปีเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเสริมกระดูกเข้าไปนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวกดไปดูฟอร์มได้เลยนะฮะเหมือนจริงเหมือนจริงนะครับการจ่ายบอลการครอบครองบอลนะครับ อ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นสื่อจากเดอะมิเรอร์นะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของทอร์เรงลีตำนานผู้ใหญ่อาร์เซนอลนะครับออกมาพูดถึงฟลอเรียนเวียตนะครับ เผยปมลับ 116 ล้านปอนด์องรีชี้ชัดเหตุใดเวียตยังไม่เปรี้ยงกับลิเวอร์พูลฟลอเรียนเวียตนะครับดาวเตะค่าตัวมหาศาล 116 ล้านปอนด์ ยังคงฟอร์มฝืดและทำประตูแรกไม่ได้ท่ามกลางเสียงวิจารณ์จากแกรี่เนวิล ที่ตราหน้าว่าเหมือนเด็กตัวเล็กๆล่าสุดนะครับเทอร์ริงลีตำนานดาวยิงแห่งพรีเมียร์ลีกของเอพิญญาอาร์เซนอลนะครับได้ออกมาเสนอทฤษฎีใหม่ที่น่าสนใจว่าการดิ้นรนของเวียตไม่ได้มาจากแค่ปัญหาฟอร์มส่วนตัวนะครับแต่มันคือการปะทะกันระหว่างสไตล์ของบุนเดสลีกาเยอรมันกับความเข้มข้นของพรีเมียร์ลีกต่างหาก ทฤษฎีอองรีบุนเดสลีกาเปิดกว้างแต่พรีเมียร์ลีกวิ่งตาม นับตั้งแต่ย้ายมาจากเลเวอร์คูเซ่นสู่แอนฟิลด์นะครับเวียตทำได้เพียง 3 แอสซิสต์จากการลงเล่น 16 นัด และยังหาตำแหน่งที่ดีที่สุดในแผนของอาร์เนอร์สล็อตไม่ได้ทะลุงลีนะครับได้ให้การวิเคราะห์อย่างคมคายถึงสาเหตุที่ผลงานระดับซูเปอร์สตาร์ในเยอรมนีไม่สามารถแปลงเปลี่ยนเป็นความสม่ำเสมอในอังกฤษได้ทันที ผมมักมีคำถามตัวใหญ่สำหรับคนที่ทำผลงานได้ดีในเยอรมัน โดยรูปแบบการเล่นของลีกที่นั่นมันเปิดกว้างมาก ถ้าคุณวิ่งได้ดีคุณจะมีโอกาสทำประตูและแอสซิสต์มากมาย แต่ในลีกพรีเมียร์ลีกคู่แข่งวิ่งตามคุณได้ทุกเมื่อดังนั้นพื้นที่ว่างจึงมีจำกัดและมันจึงยากมากที่จะสร้างสรรค์เกม ยุค control ค่าหัวสร้างสรรค์เกม อองลีเชื่อว่านอกจากความแตกต่างของลีกแล้วนะครับแนวโน้มทางแทคติกของฟุตบอลสมัยใหม่ ก็ไม่เอื้อเฟื้อต่อผู้ที่มีสไตล์แบบเวียตซึ่งต้องการพื้นที่ในการสร้างสรรค์และเลี้ยงบอลอย่างอิสระ เน้นควบคุมไม่เน้นเลี้ยง ผู้จัดการทีมสมัยนี้ต้องการควบคุมทุกอย่างเพื่อป้องกันการโต้กลับทำให้การปล่อยผู้เล่นให้เลี้ยงบอลได้อย่างอิสระกลายเป็นเรื่องที่หาได้ยาก บล็อกต่ำปิดพื้นที่ การเล่นตั้งรับลึกทำให้คู่แข่งไม่เปิดพื้นที่ให้เข้าสกัดหรือโต้กลับ คุณจะสร้างโอกาสได้น้อยกว่าที่เราเคยทำได้ในยุคของผม อองลีกล่าว สรุปแล้วนะครับการดิ้นรนของดาวเตะ 116 ล้านปอนด์อาจไม่ใช่ปัญหาฟอร์มตก แต่เป็นผลรวมของความแตกต่างทางแท็กติก ระหว่าง 2 ลีกยักษ์ใหญ่ ที่ทำให้พื้นที่ว่างในการโชว์ศักยภาพของเวียตลดลงอย่างฮวบฮาบนะฮะ ก็ต้องบอกว่าต้องใช้เวลาแหละนะครับยังใหม่อยู่นะครับระลีกใหม่นะครับ กระโดนอะไรได้ละครับ16นัดเลยเด้อพี่น้องเด้อก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ผมว่าเวียตน่าจะมาแน่นอนนะครับ อ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นสื่อจากทางด้านของ Rising the Kop นะครับ ชี้ชะตา UCL คือใบสั่งรอดใบเดียวของอาร์เนสล็อตลิเวอร์พูลนะครับไม่มีเวลามานั่งเสียใจกับความพ่ายแพ้ยับเยินต่อนนอตติงแฮมฟอเรสต์อีกต่อไปแล้ว พลพรรคหงส์แดงต้องเผชิญหน้ากับพีวีไฮโอเฟนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนวันพุธนี้ ซึ่งนี่อาจ จะไม่ใช่แค่เกมฟุตบอล แต่เป็นศึกชี้ชะตาที่จะกำหนดอนาคตระยะยาวของกุนซืออาร์เนสล็อต เส้นทางยุโรปความคาดหวังสุดท้ายที่ห้ามพลาด ในขณะที่ผลงานในลีกตกต่ำอย่างน่าใจหายนะครับ การเดินทางในทั่วยุโรปก็ถือว่าเป็นเพียงยาหอมที่จะพอเยียวยาจิตใจแฟนบอลได้ โดยลิเวอร์พูลทำผลงานได้ดีเยี่ยม โดยเก็บชัยชนะไปแล้ว 3 จาก 4 นัดในรอบแบ่งกลุ่ม สำหรับอาร์เนอร์สล็อตแล้วนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่ใช่แค่ความหวังนะครับ แต่คือหนทางเดียวที่จะรักษาเก้าอี้กุนซือเอาไว้ได้ สล็อตต้องไปให้ได้ไกลกว่าเดิมในยุโรป หากเขาสามารถประคองหงแดงไปได้ไกลในเส้นทางถ้วยยุโรปถ้วยใบใหญ่สุด หรือแม้กระทั่งคว้าแชมป์สมัยที่ 7 มาครอบครองได้ ความผิดหวังทั้งหมดในประเทศจะถูกยกโทษ ให้ในทันทีจากแฟนบอล แต่ความกดดันคือหากผลลัพธ์ในยุโรปคล้ายกับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว คือไม่สามารถไปได้ไกลอย่างที่ควรจะเป็น และควบคู่ไปกับฟอร์มที่ย่ำแย่ในประเทศ นี่อาจจะเป็นจุดจบสำหรับสล็อต ถ้าแพ้ที่แอนฟิลด์ฝูงฉลามจะลับคมเขี้ยว ก่อนแพ้เมื่อวันเสาร์นะครับลิเวอร์พูลจำเป็นต้องแสดงปฏิกิริยาตอบสนอง ออกมาให้โลกได้เห็นในเกมพบกับพีวีไฮโอเฟนเพื่อตอกย้ำว่าพวกเขายังมีศักยภาพพอจะต่อสู้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ แม้จะอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ก็ตาม แต่หากหงแดงพลาดท่าแพ้คาบ้านอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แอนฟิลด์ฝูงฉลามจะเริ่มลับคมเขี้ยว และสล็อตอาจเหลือเพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้นก่อนจะถูกปลดออกจากตำแหน่ง PSV ไอน์โฮเฟนไม่ใช่หมูที่เคยรู้จัก คู่แข่งจากลีกดัตช์ชุดนี้ไม่ใช่ทีมธรรมดาธรรมดาที่จะไม่ให้ลิเวอร์พูลไล่ถล่มง่ายๆ ฟอร์มร้อนแรงสุดขีดลูกทีมของปีเตอร์บอสคว้าแชมป์ลีกดัตช์2ฤดูกาลติด และกำลังนำเป็นจ่าฝูงในปัจจุบัน สถิติมหาโหดพวกเขานำอันดับ2ถึง6คะแนน ด้วยสถิติชนะ 11 เสมอ 1 และแพ้เพียง 1 นัดเท่านั้น ไร้พ่าย 11 นัดติด PSV ไอน์โฮเฟนมาเยือนแอนฟิลด์พร้อมกับโมเมนตัมที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง ถ้าสล็อตสามารถเอาชนะคู่แข่งจากลีกดัตช์ได้สำเร็จ มันก็จะกลายเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่าน ที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับตัวเขาเอง และสำหรับฤดูกาลของลิเวอร์พูลโดยรวม แต่ถ้าแพ้ความกดดันทั้งหมดจะระเบิดออกมาอย่างรุนแรงจนไม่มีใครหยุดได้นะครับ ก็ <laughs> ต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายเลยนะ PSV ไอน์โฮเฟนนี่กำลังฟอร์มดีเลยนะครับ แต่ถ้าแพ้อีกนะครับ รับรองนะครับว่า โอ้โห ไม่น่าจะอยู่แล้วครับ อ่ะเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ เป็นจากทางด้าน สื่อของ liverpool.com นะครับ Breaking News ต้องเป็นเขาคำทำนายก้องโลกจากปากเจงครับชี้ชัดใครคือทายาทผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนต่อไป แม้อาร์เนอ สล็อตจะกำลังนำทัพหงแดงเข้าสู่ฤดูกาลที่ 2 อย่าง ทุลักทุเลในฐานะแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่บทสัมภาษณ์สุด exclusive ในอดีตของเจอร์เก้นคล็อปอดีตกุนซือผู้ยิ่งใหญ่ได้ถูกนำมาปัดฝุ่นอีกครั้งนะครับ เมื่อเขาเคยเปิดเผยชื่อทายาทที่แท้จริง ซึ่งเขาเชื่อว่าจะต้องกลับมารับไม้ต่อที่แอนฟิลด์อย่างแน่นอน เจอร์เก้นฟันธงสตีวีจีคือคำตอบสุดท้าย ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะฮะ เจอร์เก้นคล็อปมักจะเลี่ยงการคาดเดาเรื่องผู้สืบทอด แต่มีชื่อหนึ่งที่เขาเอ่ยถึงอย่างหนักแน่นและชัดเจนที่สุดในเดือนธันวาคมปี 2021 ขณะที่สตีเวนเจอราร์ดกำลังคุมทีมวิลล่า และกำลังนำทีมกลับสู่แอนฟิลด์เป็นครั้งแรกในฐานะผู้จัดการทีมคู่แข่ง เมื่อถูกสื่อถามตรงๆว่าเจอราร์ดมีโอกาสเป็นนายใหญ่ของหงแดงในอนาคตหรือไม่ เจอร์เก้นคล็อปตอบกลับโดยไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียวว่า โอ้ใช่ครับ ผมเชื่ออย่างนั้นอย่างแน่นอน เจอร์เก้นคล็อปกล่าว ผมเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และมันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทุกคน เส้นทางที่ถูกวางไว้เพื่อลิเวอร์พูล คำทำนายที่หนักแน่นของเจอร์เก้นคล็อปมาจากความเชื่อมั่นในเส้นทางโค้ชของตำนานเบอร์ 8 รายนี้ จุดเริ่มต้นที่เมอร์ซีไซด์เจอราร์ดเริ่มต้นอาชีพคุมทีมด้วยการคุมทีมเยาวชนU18 ปีของลิเวอร์พูลทำให้เขาได้ซึมซับการทำงานในทีมชุดใหญ่ทุกวัน สร้างชื่อที่สกอตแลนด์ในปี 2021 เขาพาเรนเจอร์คว้าแชมป์สกอตติชพรีเมียร์ชิพเป็นครั้งแรกในรอบ 10 ปี ทิศทางที่ถูกต้อง ความสำเร็จนี้ส่งผลให้เขาก้าวไปคุมทีมแอสตันวิลล่าซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เจอร์เก้นคล็อปกล่าวชื่นชมว่าสตีวีจีกำลังทำได้ดีมาก มันเป็นเพียงเรื่องที่ว่าเมื่อไหร่ที่ช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับเขาจะเข้ามาคุมงานนี้ ไม่ต้องมีถ้วยก็พิสูจน์ได้ เจอร์เก้นคล็อปยังได้สยบทุกความเห็นที่ว่าเจอราร์ดจำเป็นจะต้องคว้าถ้วยรางวัลเพื่อพิสูจน์คุณสมบัติในการมารับบทบาทผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในอนาคต ผู้คนพูดว่าคุณต้องชนะถ้วยรางวัล แต่ผมไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนั้น คล็อปกล่าว สิ่งที่สำคัญกว่าคือการที่สโมสรมีความมั่นคง และผู้จัดการทีมสามารถพัฒนาสิ่งต่างๆ ให้ดีขึ้นได้ ทุกสิ่งที่สตีวีกำลังทำอยู่ดูเหมือนจะมุ่งหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง บทสรุปปัจจุบันเกมชะตาอนาคต แม้ว่าในวันนี้อาร์เนอ สล็อตจะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลแรก และกำลังเดินหน้าเข้าสู่ปีที่ 2 แต่คำพูดของเจอร์เก้นคล็อปก็ยังคงก้องอยู่ในใจแฟนบอล ปัจจุบันเจอราร์ด อำลาอัลอิติฟักในลีกซาอุดิอาระเบีย และเปลี่ยนบทบาทไปเป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับ TNT Sport ขณะที่เขารอคอยจังหวะและเวลาที่เหมาะสม ตามที่เจอร์เก้นคล็อปเคยทำนายเอาไว้ ซึ่งอาจจะเป็นวันที่เขาได้กลับมายืนอยู่ข้างสนามที่แอนฟิลด์ในฐานะผู้จัดการทีมคนต่อไปอย่างแท้จริงนะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่อยากได้ใครนอกจากเจอร์เก้นคล็อปนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 25 พฤศจิกายนนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับเชิญร่วมสนุกด้วยกัน คอมเมนต์มาได้เลยนะครับใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูฟอร์มของเจ้าหนูนะครับที่มีสไตล์การเล่นคล้ายๆกับอดัมวอร์ตันนะครับ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลแล้วก็ขอฝากเพจนะครับทาสแมวไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเพจแอดมินเองนะครับแอดมินเม้งนะฮะก็ไปจอยกันที่นั่นไปออกแสดงความเห็นไปแสดงความรู้สึกกันที่นั่นนะครับเราคือเพื่อนกันนะฮะและกลับมาพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ